อ๋อสวัสดีครับพี่โฮสครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาเล่นเกมกันครับอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะว่าผมจะเล่น Super Robot Taisen X นะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเป็น Super Robot Taisen หนึ่งในภาคที่ลง พี ซี แต่เป็นภาคเดียวที่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับเพราะงั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น Super Robot Taisen X นะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับมาเริ่มในส่วนของการเลือกโหมดความยากกันก่อนซึ่งผมคงไม่ไป Expert Mode นะครับเนื่องจากเล่นเกมไม่เก่งเนอะเราจะเริ่มจาก Standard Mode กันก่อนนะครับอ่ะส่วนตัวเอกนะครับให้เลือกสองคนคือตัวเอกชายตัวเอกหญิงนะครับผมขอไปด้วยตัวเอกชายนะครับเพื่อที่ผมจะได้สามารถเข้าถึงเนื้อเรื่องได้ง่ายกว่านะครับอ่ะซึ่งข้อความตรงนี้ครับพวกชื่ออะไรต่างๆผมขอไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นชื่อ อีโอริเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคอันนี้เป็นฉากเปิดเกมนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าตอนผมเล่นผมอาจจะไม่แปลทั้งหมดนะครับอาจจะไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยทั้งเกมเนื่องจากว่าปกติผมเป็นคนที่แปลภาษาไม่เก่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ฟังปุ๊บคือเข้าใจเลยนะครับเพราะงั้นอาจจะยากนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ยังไงเรามาดูฉากเปิดเกมกันก่อนดีกว่าครับซึ่งบอกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับกับ Super Robot Taisen X นะครับ
始まりのアルワース。神と獣、光と闇、過去と未来が集う世界。それは永遠に覚めぬ夢。大地は人の思いを吸い、木々には知恵の実が熟す。生と死の狭間に浮かび、誰にも知られず世界は回る。すべては地の神、エンデの名のもとに。そして若者は旅立つ。真実を求め、戦いの大地へ。
นี่คือหุ่นตัวเอกเรานะครับเซลการ์ดแต่เนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจนะครับโลกที่ดูดกลืนเอาความรู้สึกของมนุษย์เข้ามานะครับโอ้สวัสดีวาตารุนะครับอ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องวาตารุเลยคือโดนวาร์ปมาต่างโลกนะครับผมอ่าน่าจะใช่นะครับใช่กำลังกลับจากโรงเรียนแล้วก็เจอมังกรแล้วก็โดนดูดมาต่างโลกนะครับในฐานะผู้กอบกู้นั่นเองนะครับผม โอเคอ่าตามนั้นเลยนะครับเดินมาถึงปุ๊บโดนวาร์ปมานะครับ แล้วก็เจออะไรบางอย่างนั่นคือตัวของฝ่ายศัตรูนั่นเองซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดในเรื่องเริ่มต้นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเควาตารุ ตึ๊ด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  อ่าใช่ครับอ้าวลืมบอกไปนะครับ Super Robot เผื่อใครไม่รู้มันคือเกมที่เอาเนื้อเรื่องหุ่นยนต์เรื่องเนี้ยมาผูกรวมกันไว้เพราะงั้นในเนื้อเรื่องตอนนี้ครับวาตารุจะรู้จักกับคนอื่นอยู่แล้วก็ไม่แปลกนะครับเช่นวาตารุรู้จักด็อกเตอร์เฮลนะครับในเรื่องนี้ในเกมนี้นะครับผม โอเคซึ่งแน่นอนครับว่าศัตรูเหล่านี้ครับก็ไม่ฟังนะครับนี่คือหุ่นศัตรูจากวาตารุนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ โอเค ฮะ นกพิราบเหรอไม่ใช่นกพิราบสินกแก้วสิอืมนกแก้วขอขอโทษด้วยนะครับผมแปลผิดโอเคตึ๊ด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  นะฮะให้หลบไปก่อนนะครับจะได้ไม่เจ็บตัว ใช่แล้วถ้าเกิดต้องการวาตารุก็ผ่านฉันคนนี้ไปให้ได้ก่อนสิ อิกเนสนะครับเวทแห่งเพลิงของอิโอรินั่นเอง โอเคเรียบร้อยนะครับกับการไล่ศัตรูก่อนหน้าไปตึ๊ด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  แค่ อ่าฮะแต่ว่ายังไม่อืม แล้วก็ศัตรูจะได้ทำการส่งมาจินมามาชินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นศัตรูของเรื่องวาตารุนั่นเองนะครับไม่สิใช้คำว่าเป็นชื่อเรียกหุ่นของเรื่องวาตารุดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยกับ ด่านที่หนึ่งนะครับจุดเริ่มต้นของการผจญภัยนะครับ โอเคมาลุยกันเลย ทั้งหมดหกตัวนะครับ โอเคอ่ะยิงตึ๊ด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 ยิงไฟออกจากมือแบบเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ อืม ใช่ครับวาตารุมาจากโลกที่ไม่รู้จักเวทมนต์นะครับแต่มีด็อกเตอร์เฮลนะครับ อ่าฮะใช่ครับมันจะแปลกสำหรับโลกอื่นแต่ว่าในอวาตอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอ่า อืมแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ถูกสอนขึ้นมาเพื่อเป็นนักเพื่อเป็นจอมเวทนะครับอ่าฮะซึ่งแน่นอนว่าวาตารุก็จะไม่เข้าใจอะไรเหมือนกับที่เรากำลังไม่เข้าใจอะไรสักอย่างอยู่ตอนนี้ นะครับอ่าเนื่องจากว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเนื้อเรื่องเริ่มต้นนะครับอ่าพระเอกของเราชื่ออิโอริโรลิเต้นะครับผมอ่าฮะเป็นนักเวทนะครับ โอเคศัตรูเริ่มบุกเข้ามาแล้ว ซึ่งศัตรูกำลังมาติดตามวาตารุอยู่ นะครับผมและนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงมาหาวาตารุนะครับ พร้อมกับหุ่นของเราเซลการ์ดนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมมากสเปโร่ โอเคเพราะงั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับอ่ะแต่นะว่าอ่ะอย่างที่บอกตรงนี้ครับวาตารุเนี่ยรู้จักคิไคจูนะครับแล้วก็เบรฟเอ็กเพรสคอปซึ่งก็มาจากเรื่องไมกายแล้วก็คิไคจูก็มาจากมาชินก้านั่นเองนะครับผมเพราะงั้นแปลว่าวาตารุเนี่ยมาจากโลกที่มีไมกายแล้วก็มาชินก้าอยู่นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับ อ่ะฮะแต่ยังไงตอนนี้ที่สำคัญผมคิดว่าแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการปกป้องวาตารุนะครับเพื่อโลกใบนี้นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นมาลุยกันเลยดีกว่า ไปเลยเซลการ์ด โอเคทุกอย่างพร้อมสำหรับการต่อสู้นะครับตึ๊ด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 ด่านนี้บอกว่าสิ่งที่ทำคือให้ทำลายศัตรูทั้งหมดแล้วก็ เอส อาร์ Point คือให้ใช้ทุกอย่างของเซลการ์ดนะครับเซลการ์ดมีท่าไม่ได้ท่าโจมตีสามท่าตอนนี้คือ Ignis นะครับ Vortex แล้วก็ Tempesta นะครับผมโอเคเพราะงั้นเรามาดูท่าแรกกันเลยดีกว่านะครับลุยเลย อ่าใช่ครับอิโอริเป็นคนสู้ไม่ถอยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆ ใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติเราหนีไปเนี่ยเกิดเกิดอะไรขึ้นกับวาตารุก็ไม่รู้นะครับอ่าเพราะงั้นเราก็ต้องสู้เพื่อโลกใบนี้ต่อไปนะครับลุยเลย
来たな、ドアクダー軍団。やるぞ、ゼルガード。渦巻け、烈風。行け、バーテックス。
โอเค แล้วก็ท่าตีของศัตรูซึ่งไม่น่าโดนเราหรอกครับ โอกาสโดนเมื่อกี้ผมจะผิด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองเนอะ
体が思うように動く。
หลบสบายมาก โอเค เพราะงั้นจบ turn เท่านี้แล้วกันนะครับ ทำได้แค่นี้แหละ เนื่องจากเรามีหุ่นแค่ตัวเดียวแล้วนะตอนนี้เนี่ย อ่ะ ตัวแรกนะครับ เพราะงั้น อ่า ถ้าที่ใช้ไปแล้วผมขอ อ้อ ยังนี่ ท่านี้เป็น Ignis นะครับ โอเค
走れ、イグネスト。
บินไปเลย Ignis จบเรียบร้อยตัวที่หนึ่ง เหลืออีกห้าตัวนะครับ ไม่มีปัญหาสบายมาก ถ้าที่ใช้ไปแล้วผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะครับ จะไม่ต้องดูซ้ำไม่ต้องเสียเวลาเนอะ งั้นอันนี้ผมขอกด skip เลยแล้วกัน เราไม่น่าเป็นไรหรอกครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ถัดไป ถามว่าทำอะไรนะครับ ผมจะทำก็คือผมจะซ้ำตัวเดิมก่อนให้มันจบๆไปนะครับ ง่ายดี งั้นก็ลาก่อน อีกเนสโต โต มีอีเวนต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ โอ้ มีศัตรูตัวหนึ่งกำลังวิ่งไปหาวาตารุอยู่ แต่ว่ามีมาจินตัวหนึ่งพุ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือเกนจินมารุนั่นเองนะครับผม อ่า เป็นมาจินที่อยู่เป็นเพื่อนของวาตารุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวด่านหน้าๆคงได้เป็นพวกนะครับอ้อ โอเค ผมยังไม่สามารถพูดชื่อตอนนี้ครับ เนื่องจากว่าตอนแรกที่มาเนี่ย เกนจินมารุยังไม่เปิดเผย name นะครับ เอ้ย เปิดเผยชื่อนะครับ เพราะงั้นเราจะขอเอา จริงๆ ด่านนี้จริงๆ เราสามารถเอาเกนจินมารุมามาลุยได้เลยนะ แล้วก็ถามว่าเกนจินมารุเก่งไหมนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า อ่า ใช่ มีแค่ท่าเดียวคือท่ามีดไลโซนะครับ เพราะงั้นเกนจินมารุผมจะขอเอาออกไปจากทีมก่อนแล้วกันนะครับ เดินไปไกลๆก่อน เพราะว่าด่านนี้เดี๋ยวผมใช้เซลการ์ดแบกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยากอะไรมาก เพราะงั้น จบ turn ตรงนี้แหละ ไม่นานก็จบนะครับ โอเคอ่าใช้ท่าสุดยอดก็คือเทมเปสตานะครับ ซึ่งเป็นท่าสุดยอดตอนนี้ เพราะงั้นมาดูกันเลยดีกว่า
やられた分は返す。オドをその身に感じ、自らの魔力と一つにする。吹き荒れろ、テンペスター。
บอกมันออกไปเลยเทมเปสโต มีฉากจบด้วยนะครับเท่จริงๆ แค่เรียบร้อย นะครับตัวที่สอง ไอ้สามแล้วสิ แค่เรียบร้อยครับใช้ท่าของเซลการ์ดครบเรียบร้อยนะครับ ได้ เอ ส อาร์ point มาเรียบร้อยแล้วศัตรูเลขสามตัว แค่นี้ก็ขอเป็นเทมเปสตาเหมือนเดิม นะครับ skip โอ้ ไม่ตายเหรอ ทำไมกันล่ะไม่เป็นไรผมขอ ตื้อไปตัวข้างหน้าตรงนี้ก่อนโอเค เอาละตัวถัดไปเทมเปสตา ใช้งานง่ายจริง ผมถนัดใช้หุ่นยิงไกลมากกว่าหุ่นสู้ประชิดนะครับอ่า แต่ว่าโอเค เหลือศัตรูตัวเดียวนะครับที่ไม่ตายเพราะยิงไม่โดนนะครับเพราะงั้น อันนี้เราจะเอาให้ชัวร์ๆนะครับก็คือ ใส่มันทุกอย่างนะครับที่ใส่ได้แล้วก็ อี เอ็กซ์ Action นะครับ Direct Hit Smash Hit มีอะไรอีกไหมครบแล้วนะครับเท่าที่ใส่ได้เพราะงั้นแล้วก็ ครั้งสุดท้ายของด่านนี้นะครับ ไปเลยเซลการ์ด
ブリキントンは引っ込んでいろ。
オド収束。魔力連成確認。
聖乱のドグマ、貫けテンペスター。
ไม่ยากเท่าไหร่เลยสมแล้วที่เป็นด่านแรกของเกมนะครับแล้วก็เลเวลสี่เรียบร้อยแล้ว โอเคทุกอย่างจบลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าฮะซึ่งเราจะพาน่าจะต้องพาวาตารุไปอ่าเทือกเขาโซไกนะครับ โอเค อ่าฮะส่วนเกนจินมารุผมเชื่อว่าคงไม่บอกชื่อเราตอนนี้นะครับใช่จริงๆด้วย โอเคแต่เดี๋ยวคงได้เจอกันอีกแน่นอนแล้วแหละครับยิ่งไม่ดีด่านหน้าก็ได้เจอแล้วนะครับ โอเคใช่แล้วครับเราจะปกป้องวาตารุเพื่อโลกใบนี้ นะครับ โอเคยอดเยี่ยมมาก ก็กลับมาคุยกับวาตารุต่อ นะครับ โอเคตึ๊ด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  ยังเรียกว่า นกแก้วอยู่เลยนะครับไม่ใช่นกแก้ว สิ่งมีชีวิตเวทมนต์ต่างหาก <laughs> นกแก้วเวทมนต์ <laughs> โอเค อ่าฮะซึ่งเจ้านี่ถูกนำมาด้วยเวทมนต์เลยแล้วกันนะครับอ่าฮะใช่ครับวาตารุหลุดมาต่างโลกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามในเรื่องเลยแหละเนอะ อ่าฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาวาตารุเนี่ยไปส่งถึงที่หมายก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าอิโอริก็จะแนะนำตัวเองเรียบร้อยว่าตัวเองชื่อเนี่ยชื่อชื่อเต็มคืออิโอริโลริเต้นะครับเรียกอิโอริสั้นๆก็ได้ โอเค นะครับแล้วก็นี่แล้วก็นกแก้วคือสเปโร่นะครับอ่าฮะ วาตารุโอเคตึ๊ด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  โอเคซึ่งเดี๋ยวจะนำวาตารุเนี่ยไปส่งที่มอนจาวิลเลจนะครับผมหมู่บ้านมอนจานั่นเองนะครับ อ่าฮะซึ่งวาตารุก็จะเป็นผู้กอบกู้โลกใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมใช่แล้วครับเหตุผลที่วาตารุถูกอัญเชิญมาครับคือเพื่อที่ว่าวาตารุเนี่ยจะได้เป็นผู้กอบกู้โลกใบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ผมคิดว่ารวมโลกของวาตารุเข้ากับโลกอวตารเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคจุด โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคได้ part เรียบร้อยตึ๊ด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 อ่าฮะน่าจะผมซื้อแบบเต็มมาก็เลยได้ของครบนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับกับ ด่านที่หนึ่งของ Super Robot Taisen X นะครับซึ่งไม่ยากครับไม่ยากอะไรเลยนะครับค่อนข้างง่ายซึ่งถ้าเกิดยากก็แปลกไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นด่านแรกของเกมนะครับแล้วก็นั่นนะครับว่าเราก็ได้เห็นการเปิดตัวหุ่นหลักของเราเรียบร้อยแล้วคือ xelguard ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหุ่นที่ผมค่อนข้างที่จะชอบดีไซน์ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกแปลกๆนิดนึงคือผมเนี่ยชอบเล่นหุ่นที่เป็นทีมสายหุ่นซูเปอร์นะครับพวกมาชินก้าอะไรแบบนั้นแต่ว่าผมเนี่ยจะถนัดใช้หุ่นที่เป็นสายโจมตีระยะไกลมากกว่านะครับก็รู้สึกแปลกๆในตัวเองเหมือนกันนะครับว่าชอบหุ่นตีใกล้แต่ไปถนัดใช้หุ่นตีไกลในเกมนะครับแต่เรื่องนั้นผมคิดว่าไม่มีปัญหามากหรอกครับเพราะว่าเราเล่นกันได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะโอเคครับผม ซึ่งเราก็ผ่านด่านหนึ่งไปได้ด้วยดีนะครับคงจะยังไม่มีการ custom หุ่นไม่มีการอัปเกรด part อะไรกันมานะครับหลังจากนี้ไปแต่ว่ายังไงครับโอเคนี่แหละครับก็คือด่านที่หนึ่งของ Super Robot Taisen X นะครับซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะเป็นซีรีส์ยาวของ channel นี้เลยนะครับเราอาจจะเล่นครั้งหนึ่งหนึ่งด่านสองด่านนะครับขึ้นอยู่กับว่าผมมีเวลาขนาดไหนแล้วก็แต่ละด่านเนี่ยมันยาวขนาดไหนด้วยนะครับแต่ว่าเราคงเล่นการสนุกสนานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดวันไหนอาจจะมีรีวิวของเล่นโผล่มาบ้างนะครับถ้าเกิดว่าบันไดออกของเล่นใหม่มาในรูปแบบนี้นะครับผมสลับกันไปเรื่อยๆครับเล่นเกมบางวันรีวิวของเล่นบางวันนะครับผมเป็นอย่างนี้ละกันนะครับอ่ะโอเคครับแล้วก็วิดีโอประจำนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอให้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย